เดี๋ยว
เอาพี่พี่ไปกินพี่กินพี่กิน
ถ่ายรูปอะไร
พี่กินพี่กิน
เก่งเก่งเอานิ่งๆไว้
โอ้มือถือ
หล่อๆยิ้มเร็ว ยิ้ม เราเห็นหน้าพ่อกับลูกไหมพี่
เออเห็นเห็นเห็น
โจรรักเด็ก
อืม
โจรรักเด็ก
เหมือนไหมพี่บอลโจร
โจรรักเด็กโจรรักเด็ก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลืมให้
เป็นโจร
จะ
ไปดูไปขำๆของปีที่แล้วนะเนี่ยที่ถ่ายไว้นะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นั่งอยู่ยังขำเลย
ขำๆมีขำๆด้วย
ขำขำ
เสียงอีสานหรือเปล่าเนี่ย
อะไรไม่รู้ไปเปิดดูเลย
ทำงานแต่งงาน
อืมที่เป็นวิดีโอนะเนี่ย
โอ้ขอบคุณครับโอ้ยดี
ตายแล้ว <laughs> เบื้องหน้าเบื้องหลัง
นี่นะเปิดคอมดู
ผ่านไป ผ่านไปเกือบจะ2 ปีแล้วพี่บอล
เออ
ปีเดียวเอง
เดี๋ยวอีกนิดเดียวจะ2 ปีแล้ว
แป๊บเดียวเออ
ถือไว้
แป๊บเดียวเมื่อไหร่ของพี่บอลเนาะ
จะไปถ่าย ตอบแทน
แน่
<laughs> โอ้ของงานพี่บอลนี่มีแต่เซียนอย่าไปถ่ายเลย
มีคนถ่ายรถอะ
<laughs> คนถ่ายเยอะแยะ มีแต่กล้องแบบ เป็นเมตรคุณนะซูม
ปึ๊บพับ อืม
เด็กมัน ไม่อยู่นิ่งๆอ่ะ
เต็งหนึ่งอยากมาแล้วบอกลุงบอลนี่
เอาหมอนี่นี่ <laughs> ชื่ออะไรครับชื่ออะไรนี่
นี่นะ
เราชื่ออะไร
แค่นิโม่
อ๋อ
นีโม่
โอ้นิโม่
นีโม่ นีโม่พี่นีโม่
ที่นี่ ก็หนูที่นี่มอง
บอกพี่นีโม่ หลบก่อนนิดนึงน้องจะถ่ายรูปเร็ว
วาย
อืม
เห็นไหมพี่นิโม่ก็ลืมเนาะ
วาย
พี่นีโม่เก่งจังเลยบอก
วาย
อ่ะคุณตาพี่ชัยไปไหนนี่
จะถ่ายรูป
อยู่ข้างหลังบ้านพี่
ก่อนไปตะวันแดงกับหลังไปตะวันแดงมันจะเหมือนกันไหม
นี่
ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
ไปบ่ตัวหลายไม่ไปดอก
ถ่ายกับใบแดง
นะ โอ้ยว้าวสลักกดดัน
อืม
ไปครับ
นั่นเองอะ
แล้ว เดี๋ยวลุงบอลปาไปยูโกโยตี้เด็กๆชอบโกโยตี้
อืมรอบค่ำ
พี่บอลไม่ได้ไปเลยนะเนี่ย
ไม่มีที่ให้ดู
โคตรนี้เนี่ย
กาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่เมืองวัฒนธรรม ถ้าเป็นโปงลางนี่ได้อยู่ โกโยตี้ไม่มีหรอก
พี่บอลไปไหวไหมพี่บอล
โอ้ยก็ตัวกระซอยใช่ไหม
จ้ะ
เอาเร็วๆดู
ไม่
อร่อยแล้วยิ้มเร็ว
ใครบอกว่ามาทางนี้เนี่ย
อืม
พี่บอลถ่ายหรืออัดวิดีโอเนี่ย
พี่บอลอัดวิดีโออะไรมันไม่ถ่ายอะไร
เจาะเจาะเจาะเอาเต้นแล้ว
ของใครเอ่ย โอ้เสียงเพลงเซ็กซี่มาก
ไปได้เด้รักคน